ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
โอเคนะครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ อ่าใครที่อยากทำตามแบบวีดีโอต้นคลิปนะครับผม ก็ ทำตามนี้ได้เลยนะครับผมแอปที่จะใช้ก็มีแค่สองแอปเท่านั้นนะครับ มี วันนี้ที่เราจะใช้กันนะครับก็มี Pixel Lab นะครับผมเป็น Pixel Lab แล้วก็ CapCut นะครับส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ Lightroom อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมโอเคทุกคนเข้ามาที่ Pixel Lab นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะครับสีขาววงให้อยู่นะตรงนี้นะ กดไปที่ถังขยะเลยนะครับผมกดตกลงไปแล้วก็กดมาที่สามจุดตรงนี้นะครับผมนี่วนๆให้อยู่นะครับ กดไปแล้วก็กดไปที่ Image Size นะครับ อันแรกให้เลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับอันที่สองเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับผม ก็ มาตรงข้างล่างสุดนะครับอันนี้นะครับผมเป็นอันที่สามนะครับแล้วกดไปที่ Color นะครับ Color นะครับแล้วกดไปที่ Color อีกทีนะครับหนึ่งผมขออนุญาตดันหน้าจอขึ้นก่อนนะ ก็กดไปที่สีขาวหรือสีดำก็ได้นะครับผม ใช้ได้สองสีเลยนะครับผมโอเคผมก็จะเอาเป็นสีขาวแล้วกันนะครับแบบต้นคลิปเลยนะครับคนกดตกลงไปนะครับผมแล้วก็ทำการ กดเพิ่มเทคมานะครับผม โอเคกดบวกเทคไปนะครับถ้าใครตามไม่ทันก็กดไปตรงตัว A ตรงข้างล่างนะครับอืมแล้วก็ มันจะมีคำว่า text ขึ้นให้อยู่นะครับ text ตรงนี้นะครับผมหรือว่าใครจะกดไปที่ตรงบวกตรงนี้ก็ได้นะครับซ้ายมือบนนี่นะครับผมแล้วก็กดไปที่ text หนึ่งทีนะครับนี่ก็จะขึ้นมานะครับ ก็มีเทคสองอันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่มไปสองอันนะครับเมื่อกี้โอเคมาให้ทุกคนนะครับทำการเลื่อนมานะครับให้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับแล้วก็ปรับขนาดให้มันเท่าไปเลยนะครับผม ให้ทุกคนนะครับทำการกดจิ้มไปสองครั้งหรือว่าจะกด edit ก็ได้นะครับผม ก็พิมพ์ใส่ชื่อตัวเองนะครับผมนี่ใส่ไป ก็จะเอาเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับผมเอาเป็นค้างคาวกับเกมก็ได้มา โอเคนี่ครับก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากใส่ฟอนต์นะครับให้ทำการกดมาที่ตัว A เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนมานี่ครับแถวๆนี้ครับฟอนต์นี่ เอ บี ก็ขึ้นนี้นะครับฟอนต์แล้วทุกคนก็เลือกฟอนต์ตามใจชอบได้เลยนะครับผมอาจจะสอนไม่รู้เรื่องหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผม ผมจะใช้เป็นฟอนต์นี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาอยู่ตรงกลางนะครับ โอเคประมาณนี้ เป็นแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนนี่ทำการกดไปตรงนี้นะครับผมเซฟตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ ข้างข้างบนนะครับข้างบนนะครับกดไปเลยครับกดไปหนึ่งทีกด save as image นะครับผมเซฟไป ก็กด Save to Gallery นะครับผม ไปนะครับ แล้วมันก็จะเด้งโฆษณาขึ้นมาให้ดูนะครับ ก็กดปิดปิดไปนะครับ ปิดไปแล้วอย่าเพิ่งออกจากแอปนะครับพอเข้าแอปมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แบบกดปิดโฆษณาไปแล้วนะครับ ก็ทำการเข้ามาแล้วก็ใส่เป็นอืมเช่นใส่เป็นอายุนะครับ อายุเท่าไหร่ ก็ใส่ไปครับสิบสามปีนะครับ Y E R แล้วก็ใครจะทำตามก็ได้ครับ เป็น Y E R หรือว่าเป็น Y ใหญ่แล้วก็ E A R นี้นะครับ หรือว่าใครจะเอาติดกันไปเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ทำการใส่สติกเกอร์ข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ก็ทำการกด save ไปอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมครับ มือบน Save As Save to Gallery เด้งโฆษณามาก็กดปิดไปนะครับผม โอเคแล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วเราก็ใส่เป็นแบบส่วนสูงนะครับผม ส่วนสูงก็ใส่ไปนะครับ ใครทำตามผมก็ได้ครับร้อยเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่เป็นแบบอืมแบบอะไรเดียวนี่ก็ได้เป็นที่หนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ save save as save image ครับผมแล้วก็ save to gallery ไป ขึ้นโฆษณาก็ปิดโฆษณาไปนะครับผม ก็เข้าไปอีกทีแล้วก็ใส่เป็นแบบเป็นคนแบบสัญชาติอะไรเงี้ย ก็เขียนเป็นไทยก็ได้นะครับผม แล้วก็ใส่เป็น Love Thailand อะไรเงี้ยนะครับ อืม แบบนี้ไป นี่ครับ ก็ใส่เป็นไทยครับ พยายามปรับให้อยู่ตรงกลางๆหน่อยนะครับผม ปรับให้เป็นกลางๆครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายอันนี้ ตั้งแต่ต้นคลิปผมก็ลืมบอกอีกแล้วว่า อย่าเพิ่งกอนะครับ เดี๋ยวจะดูไม่รู้เรื่องนะครับผม โอเคให้ทุกคนเนี่ยทำการกดลบทิ้งไปนะครับผม นี่ลบทิ้งไปเสร็จปุ๊บ ก็กด Save Image ไปเลยนะครับ แล้วก็ Save to Gallery เหมือนเดิมนะครับผม อ่า เมื่อทุกคนทำการเซฟเสร็จนะให้ทุกคนเข้ามาที่ CapCut นะครับ โอเค เมื่อเข้ามาที่ CapCut ก็กดบวกโปรเจกต์ใหม่ ก็ไปที่รูปภาพนะครับผมครับผมได้ทำการเอาภาพขึ้นมาเพิ่มแล้วนะครับผมนี่ อ่าไปไหนแล้วภาพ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 เอานี่ไง ให้ทุกคนนะครับทำการเลือกเป็นกระดาษเปล่าขึ้นมาก่อนนะครับผม ก็สำหรับใครที่ตามไม่ทันเดี๋ยวย้อนให้รอบหนึ่งกดบวกโปรเจกต์ใหม่ กดมาที่นี่ครับ ใครที่ขึ้นเป็นวิดีโอตอนแรกนะครับ กดมาที่รูปภาพ แล้วก็ถ้าใครอาจไม่เจอรูปเซฟรูปไปที่ไหนก็กดไปที่อัลบั้มนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับผมมาในรูปภาพเลย แล้วพอทีนี้ก็เลือกอันขาวขึ้นนะครับ ใครจะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเอาภาพสีขาวขึ้นก่อนนะครับผม แล้วก็เลือกเป็นชื่อ เป็นอายุ เป็นอ่าส่วนสูง แล้วก็ไทยนะครับผมนี่ กดเพิ่มไปนะครับ เมื่อเพิ่มเสร็จนะครับ อืม ก็
อันแรก หนึ่งจุดสี่ อันที่สอง หนึ่งจุดหนึ่ง อันที่สาม ศูนย์จุดเก้า อันที่สี่ ศูนย์จุดหก อันสุดท้าย ศูนย์จุดห้า นะครับผม โอเคตามนี้ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับผมให้ทุกคนนี่ อ่าเป็นเอารูปภาพตัวเองมานะครับผมไปเอารูปภาพตัวเองมานะครับ ใช้แค่สองรูปเท่านั้นนะครับผมก็ได้รูปมาก็ประมาณนี้นะครับผม ให้ทุกคนปรับเวลาตามเลยนะครับ ให้แบบอยู่ตรงกลางนี้ก่อนนะครับใครปรับใครที่รูปเป็นแบบนี้ก็แนะนำให้ปรับนะครับอย่าให้เหลือขอบดำนะครับอันนี้ก็ปรับได้นะครับปรับไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ทำการนะครับอันแรกให้ปรับเป็นหนึ่งวินาทีนะครับนี่ หนึ่งจุดศูนย์ เอส นะครับผมเอาง่ายๆเลยเนาะอันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก
โอเคนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ เราจะมาทำการใส่เอฟเฟกต์กันนะครับแบบซ้ายขวาอะไรเงี้ย ให้ทุกคนนะครับทำการจิ้มมาที่รูปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ กดไปที่ combo นะครับ แนะนำให้ใช้ตามน่าจะดีกว่านะครับผมเลื่อนไปหาลูกตุ้มหนึ่งนะครับ ลูกตุ้มลูกตุ้มหนึ่งกับลูกตุ้มสองหาดูนะ โอเค แล้วผมก็จะมาทำการสอน trick เพื่อนๆนะครับ ใครที่กดเอฟเฟกต์แล้วไม่อยากมาทำการกดเลื่อนใหม่นะครับ นี่กดไปก่อนลูกตุ้มหนึ่งแล้วก็ปรับให้สุดนะครับผม ก็เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ใครที่เป็นแบบผมนะครับ มันก็จะเลื่อนกลับงี้ถูกป่ะ เวลาใส่เอฟเฟกต์ต่อไปนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยทำการเลื่อนมาตรงนี้นะ ใครหาเอฟเฟกต์ที่เราจะใช้ซ้ำกันอะเออแบบนั้นแล้วก็ทำการเอา อะไรวะเนี่ย กดไปให้ลูกตุ้มหนึ่งครับทำการกดไปที่รูปภาพที่สองนะครับ แล้วก็กดกดไอ้ตรงเนี้ยเลื่อนไอ้ตรงนี้ค้างไว้ให้เร็วที่สุดนะครับ กดพร้อมกันนะครับ ไปลูกตุ้มสองครับ ใช้ลูกตุ้มหนึ่งกับลูกตุ้มสองสับกันไปเรื่อยๆนะครับ สับยันวิดีโอสุดท้ายยันรูปสุดท้ายเลยนะครับผม สับกันไปนะครับ เริ่มแรกให้ใช้เป็นหนึ่งสองหนึ่งสองจนอันสุดท้ายนะครับผม โอเค แล้วก็ทำการกดติ๊กถูกไปนะครับ ก็อย่างต่อมานะครับก็คือการใส่เป็นแบบ สับนะครับ สับจะเป็นแบบ ประกายแสงนะครับนึกออกปะเนี่ยแฟลชจะมีแฟลชสีขาวนะครับ กับลำลำ ดำเลือนนะครับ ใครที่ชอบแฟลชขาวก็เป็นมานี่ใครที่ชอบดำเลือนก็เป็นประมาณนี้ผมใช้แฟลชขาวแล้วกดปรับใช้ทั้งหมดนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับดู ฟึบ ฟึบ ฟึบเป็นแฟลชขาวอย่างนี้ครับดูได้นะครับ ฟึบฟึบ แต่ถ้าอ่าใครที่อยากดูดำเลือนนะครับดำเลือนก็เป็นประมาณนี้นะครับดำเลือนดำเลือน ดำเลือนก็เป็นประมาณนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ ผมใช้เป็นดำเลือนนั้นสองอันสุดท้ายพอเนาะใครเอาไปปรับใช้ใหม่ได้ไม่จำเป็นต้องตามหมดนะครับผม อย่างต่อไปครับก็ใส่เป็นเพลงนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นอย่าลืมไปแบบเอาเพลงกันด้วยนะครับ เป็นที่ช่องผมนะครับผม โอเคก็ทำการกดบันทึกวิดีโอไป ใครที่เข้ามานะครับ ก็อย่าลืมที่จะแบบยังไงอ่ะ กดไลค์กดติดตามเอ้ยกดใจกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม ก็กดไปที่เพิ่มการสร้างเสียงตรงนี้นะครับ กดเพิ่มไปก็แยกออกแล้วนะครับ ตรงนี้นะ กดไปหนึ่งทีแล้วก็เลือกวิดีโอมานะครับผมนำเข้าเฉพาะเสียงนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูพร้อมกันนะครับผมนี่ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็เสร็จละ สำหรับอันสุดท้ายก็ลบได้นะครับที่เป็น CapCut นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปแล้ว
ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ